ครับ ถ้ามาบ่อไร่นะจ๊ะญาติพี่น้องใครมาบ่อไร่ ไปรีสอร์ทจันเยียมีไหมจ้าใครอยากได้เครื่องเขียนไฟฟ้ามาเลยมาเลย เราจะปิดรายการแล้ว เราอยากปิดรายการแล้วเด้อ ไม่มาสนุกสนานหรือไม่มาเอารางวัลมาลำมาเต้นได้เลยจ้า รางวัลเราให้หลวงพ่อให้ หลวงพ่อบอก
สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นงานที่ห้ามมีดนตรีนะครับแต่คนแห่กันมาทุกสายของอำเภอบ่อไร่นะครับ เป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ต้องจารึกนะฮะไม่มีวงดนตรีแต่คนแห่กันมา ทั้งอำเภอใช่ไหมคุณโต
ครับคนเยอะครับคนเยอะคนนี้ปีนี้คนเยอะมากเลยคนไม่มีจอดแล้วคิดดู
ร้านค้ารวยแน่นอนครับปีนี้
พอยังไปซ้ายไหมมอไปตรงไปแล้วมอไปตรงไปเลย ผู้ออกที่ซ้ายรถเก๋งที่ซ้ายเลยมอไปใจเย็นใจเย็นคนเยอะใจเย็นใจเย็นเอายังเฮ้ยหยุดแป๊บเดียวมาเลยมาเลย
โอ้โหครับดูคนนะฮะโอ้โห ยิ่งกว่าแมลงวันตอมขี้ครับดูคนนะครับเข้ามา ดูนะ นี่ขนาดไม่มีวงดนตรีนะครับ
เอาเร็วครับไปเลยครับไปเลยครับไปเลยไปเลยเอามาตรงครับ
เลยนะจ๊ะ
ยังไม่หมด
เครื่องไฟฟ้ายังมีอยู่นะ1 บาท 1 บาท 20 บาท เร็วๆนาทีสุดท้ายแล้ว เครื่องซักผ้าเบอร์88นาทีสุดท้ายแล้วเร็ว1 บาท 1 บาท 20 บาทจ้า
เอาละตอนนี้บอกได้เลย
เหลือไม่กี่ลูกแล้ว
ตอนนี้บอกได้เลยนะครับเครื่องซักผ้านะครับเครื่องซักผ้าเนี่ยเดี๋ยวดูยี่ห้อ
ไป อ้าวของเราใหญ่เราบ้างเห็นพระสยามออกแล้ว
นี่นะ
เอ๊ะ ใครอยากได้เนี่ยใครอยากได้ เห็นไหมเห็นไหม20 บาทอยู่นะ เรารวมมาเป็นอันเดียวกันไหม เรารวมมา เหลือไม่กี่ลูกแล้ว หลวงพ่อวัดบ่อไร่บอกว่าโยม ไอ้รางวัลใหญ่ลูกเขียวๆนะอาจจะมาใส่เข้าไปนะ ลูกเน้นลูกเขียวๆไว้นะ รางวัลใหญ่อาตมาจำได้ว่าเป็นลูกเขียวๆนะ
เอาแล้วเอาแล้ว ผมบอกเลยนะ แป๊บหนึ่งปีปุ๊บแป๊บหนึ่งแบบนี้แบบนี้ผมบอกเลยตอนนี้โปรโมชั่นเราไม่มีแล้ว
ว่า พ่อ
ดอกไม้ธูปเทียนทองก็ชุดละ20 บาทนะจ๊ะ
รางวัลใส่ไปหมดแล้ว
สังฆทานก็ตามแต่กำลังศรัทธา
พ่อแม่พี่น้องนะครับ
นะพระป่าเดี๋ยวเวลาประมาณ5 ทุ่มนะครับ
ฮะ
เราก็จะได้ประกอบพิธีในการทอดถวายพระป่า
ไปฝั่งนู้นหมดแล้วเหรอเอาตายแล้วเดี๋ยวฟังรายการ รุ่นที่เหลือใครจะได้รางวัลรุ่นที่เหลือ
ใครจะได้รางวัลใครจะได้รางวัล
รุ่นที่เหลือใครจะได้รางวัล
และถ้าใครได้รางวัลชิ้นใหญ่นะครับ
ใส่มัจฉาหมดแล้วนะครับเราจะใส่กรรมการตอนนี้
ได้รับโต้กลับทางด้าน
ถ้าตู้เฮ้ย เฮ้ย จากไหนเอ่ยจากไหนเอ่ยน้องหนู น้องหนูมาจากไหนลูกมาจากไหนหนูมาจากไหนลูก มาจากตรงนู้นนะตรงไหนนะบ้านหนูเนี่ย
พี่หมูอยากถ่ายรูปเลยพี่หมู
ใบเดียว20 บาทน้องคนนี้
โอ้โห
โชคดีจริงๆ
สุดยอดสุดบาท
หนูมีรถเอาไปไหมลูกโอ้โห หมดแม่มา
ฮะ
เดี๋ยวลุงรับจ้างลูกลุงขอ500เดี๋ยวลุงไปส่งให้
ซื้อกับหนูใบเดียว
ยาย
ซื้อกับคุกกี้ใบเดียวด้วยหลวงพ่อโอ้โห
อาร์ ตเลขา
ครับ
ต่อไปนี้น้องไม่ต้องใช้พ่อซักผ้าอีกแล้ว
มีประมูลไหมอ้าวไปไหนแล้ววะ
แม่ไม่อยู่หนูขาย500ไหมลุงซื้อลูก
อ๋อไปตามแม่
หรือจะซื้อ1,000
โอ้ เหนื่อยเลย ขอขอบคุณหน่อยแล้วกันนะครับนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับท่านสสใหญ่นะฮะ
ครับผม ครับ
ในวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับทางด้านการเมืองท่านนายกเสรีสถานกิจนายกเทศมนตรีตำบลบ่อพลอยใหญ่นะฮะ
ครับนายกของเรา
ได้นำน้องๆนะครับแล้วก็คณะจากเทศบาลตำบลบ่อพลอยมาร่วมจัดงานแสงสีเสียงในวันนี้ขอเสียงตบมือดังๆเลยคร
ครับ ให้กับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานกับวัดบ่อไร่ของเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตชด ทหารพราน หรือสภ.บ่อไร่เจ้าหน้าที่กู้ภัยและชรบในหมู่บ้านของเราที่มาอำนวยความสะดวกให้กับวัดบ่อไร่ของเรานะ ทางเจ้าวาดวัดบ่อไร่ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง และก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้การสนับสนุนกับทางวัดเพื่อหารายได้เพื่อ
วันนี้นะครับแล้วก็ของทั้งหมดเราได้บอกทางของไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับต้องขอบพระคุณ ครับผมเพราะฉะนั้นต้องขอบพระคุณนะครับขอบคุณที่พระคุณสูงนะแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับท่านนายกเทศบาลนายกเทศมนตรีตำบลบ่อพลอยทางทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านหัวหน้าหน่วยงานของเทศบาลพร้อมกับน้องๆนะครับกองช่างนะครับเลขา ช่างไฟนะครับ ทุกท่านทั้งหมดนะครับทุกฝ่ายงานทั้งหมดนะครับของเทศบาลตำบลฝ่ายงานนะครับของผู้บอดเทศนะฮะที่อยู่เมืองด่านรวมไปถึงนะครับ ของป้องกันนะครับของเทศบาลตำบลบ่อพลอยนะครับแล้วก็ ทุกท่านนะครับรวมไปถึงชุด กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือ อำเภอบ่อไร่ตราดนะครับคุณเขตตราดด้วยนะครับแล้วรวมถึงพ่อแม่พี่น้องทุกท่านร้านค้าทุกท่านนะครับที่ร่วมจัดงานวันนี้ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมว่าที่เราดูที่วันนะเลขานะครับหาผู้ผิดพลาดการใดก็ขออภัยนะที่นี้ด้วยเอาขอเสียงตบมือให้สำหรับผู้แข่งด้วยแล้ว นะครับผมให้เรา แล้วก็สิ่งดีๆด้วย ติดตามทางเพจได้เลยนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงมาก
เราให้เวลา20 นาทีนะครับ อาจจะเดินผ่านไปผ่านมานะครับมีเวลา20 นาทีนะครับเราจะประกอบพิธีในการถวายพระป่านะครับพระป่าวันเพ็ญนะครับ ถ้ายังไม่ได้ติดก็ขอเรียนเชิญนะครับ5 บาท 10 บาท 20 บาทติดได้เลยนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนทองก็ยัง เปิดให้ท่านได้บูชานะครับชุดละ20 บาท เรียนเชิญนะครับก่อนจะไปก็จะดับ
ไม่มองกล้องเลยเดี๋ยวเนี่ยโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ
หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ ต่อไป ก็จะได้ให้พร ก็ขอเชิญญาติโยมได้รับพร เป็นลำดับ
แปลงร่าง
ยะถา
จุดให้ด้วย จุดให้ด้วย